เห็นเซตายแต่งตัวแบบนี้แน่นอนค่ะว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบให้มันสนุกสนานร่าเริงนะคะอันดับแรกนะวันนี้เราจะมาแชร์ 2 ประโยคที่จะช่วยชีวิตแล้วก็ช่วยทำให้การท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นของเราในเวลาอันสั้นเนี่ยมันมีความสนุกสนานครื้นเครงมากขึ้นนะคะ เริ่มจากฉากในการที่เราจะไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน แน่นอนว่าก่อนจะไปญี่ปุ่นเราจะต้องมีแบบ shopping list ใช่ปะอุ้ยไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้อันนั้นก็อยากได้อะไรประมาณนี้เนาะปรากฏว่าพอเข้าไปในร้านแล้วปรากฏว่าหาไม่เจอนะคะคือด้วยความที่มันเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะมากมายอลังการมากมายแบบนี้นะก็เลยทำให้เราหาของที่เราอยากได้ไม่เจอนะเฮ้ยแต่เรามีรูปนี่นะทำยังไงนะวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะก็คือโชว์รูปขึ้นมาในมือถือก็ได้นะคะแล้วก็เดินไปหาตึงตึงตึงไปหาเทงอิงซังหรือว่าพนักงานในร้านนะคะแล้วก็โชว์รูปให้เขาชี้ไปที่สิ่งที่เราต้องการนะแล้วก็ถามว่า ありますかありますかชี้นะแล้วก็เขาก็จะดูตามเราแล้วเราก็พูดไปเลยค่ะว่าありますかมันจะแปลว่ามีไหมคะคือไอเนี้ยที่หนูจิ้มอยู่เนี่ยมีไหมคะร้านคุณมีไหมเนาะอะไรแบบนี้นะคะเป็นการถามแบบสุภาพด้วยเด้อล่ะนะคะถึงแม้ว่าจะไปแบบสั้นๆแต่เราก็สามารถพูดจาภาษาสุภาพได้เช่นกันง่ายมากเลยนะพนักงานเขาก็จะตอบเรามีแค่สองคำตอบเท่านั้นก็คือありますกับありませんแค่นี้นะคะถ้าเกิดเราถามありますかแล้วเขาตัดกาทิ้งแสดงว่ามีค่ะแต่ถ้าเกิดเขาพูดประโยคอื่นๆที่มันยาวๆเงี้ยแสดงว่ามันไม่มีแค่นี้พอนะจ๊ะวันนี้เอาไปแค่หนึ่งประโยคเท่านั้นนะคะอย่าลืมนะอะไรนะありますかこれこれแว่นตานะชี้ไปที่แว่นตาありますかแบบนี้ก็ได้จ้า